สวัสดีค่ะพี่น้องพวกกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL แม่ ว่าแม่นเชาคูเบิดปากละตี
มันยังบอกอีหลีมันเป็นผีหลอก
เตะผู้นั่นเตะผู้นี่
เนี่ย
ว้ายฮะ
มันยังบอกอีหลีมันเป็นผีหลอกแล้วดอก
ตี
จับ
โมเว้นนี่
จับมาแล้ว
มึงเกือบไป
มันสมัครตลก
อีห่ามึงเอ้ย
เอา
ตีมึงไปพิสูจน์มาแล้วมันบ่
แมน
แม
อันนี้จะพวง
คอยว่าเป็น
่
สาวน้อยมันเป็นลักษณะไหน
ผีหลอกแล้ว
คุณพ่อเอายังมา
ฮะ
คุณพ่อเอา
วัฒนได้บอกกับบอส
ว่า ว่าผู้ชะตากรรมเลย
อัน
ไปไปบอก
อัน
ไอ้ลูกพี่ ไอ้ลูกพี่มอด
ก็เลยว่า
มอดไอ้
ว่าได้เล่นตลก
ฝากโทรศัพท์นะ
มาขายก๋วยเตี๋ยวน้ำหันกัน
ฝากแหน่
ฝากไปใช้
ทำมาหากินซอยน้องแหน่
ไปแก้ม
โอ้ฝากบอก
ไปแก้ม
กระตะบุญนี่แหละบ่คือบัตรกับเสียมล่ะ
ยานเรียกก็เปิดเผยกันแล้วแยกออกไปสักวัน
กลับบ้านเว้ย
โอ้ยเงียบไปนี่คือ
ให้เรือมันซ่า
กลับบ้าน
ตั้งนี่ให้ตาเตรียมซ่องไป
อันนี้เขาพ่อ ไอ้
เอาก็ยังคือมีสองอันสามอัน
ที่คือ
อุ้ย
ว้าย
ดีใจเด้อ
อีกแน่ พ่อ ตลกมาสมัครไหม
เอ้าเย้สวัสดีค่ะ
รับอยู่บ่
บอกทางไหนก่อนกูตายแล้วเสียงกูแตกครับบันแพงเนี่ย
นี่บ่ปล่อยครับปล่อยแน่แท้
อันนี้ก็นั่นอยู่ ครับบันแพงแน่ทั้งบันไฟแน่สิ
เออ
อีพวงกูไปแล้วแต่
โอ้ย
ไปเอาสุดมามือนี้
เฮ้ยต้องเขินเลยบ่
ไปเอาสุดมา
คันบ่เขินบ่ต้องมาเหยียบนี้
ว่า ไม่ได้สมัครยาก
บ่ได้สมัครยากขันมา ดีแต่ว่าใจบ่มาซื่อๆคนแท้
นี่เด้ชุดเพิ่นนั่นแหม
ชุดมันนี่ใส่บ่ได้
เป็นตาอับ
มันบ่คุยถึงเล่า
เป็นตาอับจะสุดเนี่ยมันเป็นตาอับ
วานกูไม่ได้แต่งหน้าดอกกูดีกว่า
เอาหาเสียงเขาผูกไม่แล้วก็มาลอง เขินเด้อบ่ได้ต้องเขินเด้อ
ขึ้นจะบอก
เขินแล้วเนาะ
ขึ้นไปยัง
เขินไปดูตีนี่ล่ะ
อาจารย์
เลิศเลิศ
นี่บอกค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปเอาน้องแทนพอ
เอา จะไม่ได้ขึ้นที่หลีกี่ฮันเนี่ย
เอามาจะซื้อกันได้
ว่า
เฮ้ยคือมาได้แบบสูงจังสีได้แม่โอ้
เบอร์
ปาด
จ้างคืนพะนะ
โอ้ยขนกิ้งลุก
แม่พอ
เขาจ้างขึ้นแล้ววะเนี่ย
ผู้ใดล่ะสุรซื้ออย่างล่ะ
แม่พร
แม่พรเจ้
เออ
ป้าแม่พร เอาพี่น้องจะไม่ได้ขึ้นอีหลีเจ้
ถ้ามันขึ้นยากอีกถ้ามันขึ้นยากอะไรเอามาขึ้นมาน่ะ
เตรียมเสื้อไปแม่ว่ามันสิบ่มาอีก
ค่อยคืนเองแต่ละมา
ขึ้นมา
เสียแล้วว่าขึ้นบ่ตาย
โอ้ย
ขนาดเรียนยุคไก่ก็ยังบ่มา
อายุ แม่พรจ้างขึ้นมานะ ขึ้นหรือเปล่า
ไป
ไปแล้วบ่ได้บ่ได้ตั้งแต่เรียนแต่บ่ได้เราสินอน
ไปอย่างบ้านอยู่อย่างเขาลำบากไป
อ๋อมันหลายกล่อง
แม่
ที่เมียว
ลิกบ้างบ่ลิกบ้างเขาก็บอกให้มันเสียงดังก็เสียงบ่เป็นหยัง
หลีกบ้างว่าหลีกบ้างเขาก็บ่อันนี้เขาก็เขาก็เสียงดังกบ
ว่าแต่ว่าว่าแต่ว่า
เออ
เฟดแอร์ยาวๆฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ
แมน บ่เป็นหยัง เออ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ
เออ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  <laughs> มันสู่เสียงเข้ามาได้ดอก
เอ อ เมื่อไหร่กันเมื่อนี้เมื่อนี้กับเมื่อนั้นเพราะว่าเมื่อนั้นกับเพราะเมื่อนี้เมื่อนี้เมื่อนี้เพราะเมื่อนั้น
แต่ว่ากูอยากฟังเสียงลูก เออเออนั่นละนั่นละ
เมื่อนี้สิว่าได้อยู่นั่นโดนนะ
เออ
เอาไปถ่ายหนังนะ
โอ้ยหมาตัวนี้
ดาราไงดารานะนี่
โอ้ยสะออนดาราเนาะ
เป็นดาราแล้วจะไม่จะไม่เว้ากับคนง่ายๆนะ
เออเออ โอ้ย โอ้ย จะมาเว้าอีหยังอยู่หม่องนี้ล่ะ
จะเว้ากับคนง่ายๆไม่ได้เลย
ไปบอกก็หมาพุ่น <laughs>
ว่ายังกันเนี่ยหรอว่าจะเฮ้าโลด
อันนั้นตัว
อันนี้ก็เลี้ยวๆดอกว่าถ้าขนาดนั้น
เออ เตะผู้นั้นเตะผู้นี้
ลามตัวไว้กับพระท่าน นั่นนั่น
เออ เห็นบ่นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่น
นั่น เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
<laughs> กูแหกตาอ่านเพลงอ่านทองบ่คลองปากยังมากวนกูย่ามเหมือนเสา <laughs> กูละสุด
มันเกิดต้นมาจากไหนก็เพลงนั่น
ฮะ
เมื่อคืนออกฝันเห็นอ้ายบอก
เออ เมื่อคืนน้องฝันเห็นอ้าย
เมื่อคืนกูคือบ่ได้ยินกูคือแต่ฝันเห็นอ้ายเลย มันมึงตั้งใจลองเหรอมึงบ่ตั้งใจลอง
กูลีลากลิ้นเดียว
อีผากมึงเอ้ย
กูบ่โอเคกับเพลงนี้มากเลย <laughs> กูสิเปลี่ยนเอาเพลงเก่าอยู่
มันลองมาจะนะจนเห็นอ้ายกูเลยว่าเอาไม่ยังเห็นอ้าย
เมื่อคืนน้องฝันเห็นอ้าย
เอ อเมื่อคืนกับเมื่ออื่น บอกเมื่อคืนเมื่ออื่น
เออ
เห็นอ้ายเลย
อัน ที่แรกได้มาจากพุ่นมาจนสุดแล้วบัดมาล่ำอันสุดท้าย
เออ อะไรเออกูอ้าวกูมันล่ำบักสร้างเอาหรือว่าลองไปกัน ว่าว่าเอาเลย
ลองมาได้ว่า <laughs> อาปากอย่างเดียว
อ้าปากแต่ว่าจะบ่ดูล้อมันจะจะมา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 ว่า
<laughs> กูละสุด <laughs> อีหลี <laughs> จนได้เตรียมละที <laughs> ที่มันหลอกเมียมันยังจริง
ชีวิต จังได้ตีบกูละบ่อีห่า โอ้ยเมียหลาย
กูสูน พุ่นน่ะ โอ้ย
แซ่บบ่เต็ง
อืม กูบอกให้มันไปจกเขามันก็ได้แต่จกเขามา มันมาหาถ้วยมาใส่แนวกิน
เอา เอากระจกเข่าเนาะ
<laughs>
ท่านบอกว่าเอาถ้วยไปโจกเข่าก็อีกอย่างหนึ่ง
ซื้อหลาย กูละเมียนะมันให้
ไปเมเวอร์ขึ้นไปหาน้องไปแล้ว
ไปแม่
มันแดกไปใส่มันคือบ่ใหญ่น้ำมู
เอา นี่แหละสภาพ
ไปหาชุด
โอ้ยอุตส่าห์เตรียมถั่วย่างเดียวไปให้ผู้ใดกะลาบนั่น
อาอิโนด ไปแล้ว จ้างมาเฮ็ดผมให้
ขึ้นฉากหนึ่งน้ำแน่อีหลี
<laughs> เย็นเนาะ
ไปเอาฉากหนึ่งน้ำกันเป็นนั่น
ออกฉากน้ำมาดิ
เป็นยากอบพระพิเรื่อง พระพิเรื่องพระปิ่นทอง
อ๋อแรงยากกว่า
โอ้ยเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้พระเอกได้หนู
โอ๊ย
พระโอรสปิลิน
แต่งสวยเด้
เออ ไปเป็นหนม
แล้วเจ้าเสร็จแจ้งยักษ์แล้วก็เป็นแบบว่า
แม่แม่
หลง
เออ
กูหลงเลียงเอียง
เรื่องบ่
แม่จะแต่งเป็นอันนี้ก็ได้แม่
กูหลงเลียง
ว่ามันจำปาซี่ต้นบ่
ว่าแม่นล่ำเลียงอัน
เอา กลับมาดิวะ ฮะ
แต่ว่าแต่ว่าได้เรื่องบ่มี
พี่ให้มาไหมล่ะ
บ่มีเด้
เออ
บ่แต่งเป็นแต่งเป็นงัวเราไปให้ยักษ์กินสิ
ว้าย
อ๋อ
เออบ่ได้ฮอดอีนัดซ้ำสู
ขึ้นฮอด
เออเออ
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
<laughs> นายเนาะ <laughs>
พูดอะไรพี่ไอ้พูดเดียว ฮะ
น้องไผ่
บอก
โอ้ย เมียน้ำเสียงหัวเนาะ
เอาคลิปนี้ไว้สักนิดละพี่น้อง
ปวด
พอกันไหม
เย้คือเฝ้าลงแต่เนาะ
มันเป็นนาทีกว่าแล้ว
<laughs>
คนของใจมากกับเป้าลงตัว
ดี
เออจะได้คุยกับเขา
โอ้ยผู้ใดว่าของอีเป่าพุ่น
บอก
<laughs>
ที่นี่
อีห่านี่ส่วนลวด
แสดงว่าแสดงว่านั่งนี่เป็น อ่า เป็นชาวบ้าน แอบมักของเขาอยู่บอก
รู้ดี
เอามันไปจัดว้ายเผาจิม <laughs> เผาจิมโลด
นี่ว่าพอคิดว่าจะใส่อยู่
<laughs> เอาสูว่าเนี่ยหอดจุสู มาเบิ่งการแต่งหน้าแบบ ไม่ <laughs> สุดเนาะ <laughs> ฮะ พูดตบแห้งๆ <laughs> กินก่อนหมูอิ่มรุ่นหมูเมียน โอ้ย <laughs> ไม่สิมาเต้นอีหยัง โอ้ยกะจับออกแน่พอเอ้ย ปาดบ่ต้องเปิดพัดลมเลยว่ะ โอ้ยเห็นว่าเว้าเว้าเรื่องลมกับลมพัดมาเหรอพี่น้อง เอาไปไว้น้ำแม่โดม โอ้ยแต่ว่าอันนี้เอาไปจิ้มรถ เนี่ย เอาตานี้ไว้ ฮะ จากเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเจอกันในคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ